สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลูกน้องโกง ยี่สิบ ปี กานต์เดือดเจอลูกน้องโกง ยี่สิบ ปี เอา ยูทูบ เสกโลโซหากินจนมีเงินซื้อบ้านหรู กานต์เดือดเจอลูกน้องโกง ยี่สิบ ปี เอา ยูทูบ เสกโลโซหากินจนมีเงินซื้อบ้านหรู บอกก่อนหน้านี้สงสารเห็นซอมซ่อไม่มีเงินไม่มีงาน เลยช่วยเหลือ จิตใจทำด้วยอะไร ความละอายใจมีบ้างไหม มีเรื่องให้ปวดหัวอีกแล้วสำหรับครอบครัวของเสกโลโซ ล่าสุดกานต์วิภากรเล่าเรื่องราวเจอลูกน้องโกง ยี่สิบ ปี เอา ยูทูบ เสกโลโซหากิน ว่าฝากขอให้สื่อมวลชน ช่วยทำข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องใหญ่มากสุดๆอีกเรื่อง จริงๆคือไม่สามารถทนได้อีกแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่สุดช้ำใจจริงๆกลืนไม่เข้ากลายไม่ออก แต่จะบอก เอฟ ซี ก็ไม่ได้ แต่ตอนนี้คือมันถึงขีดสุดแล้ว ความอดทนของคนเราก็ต้องมีขีดจำกัด เห็นโพสต์นี้แล้วทำให้ช้ำใจสุดเลยก็ว่าได้ ตอนแรกจะไม่บอกใคร กล้ำกลืนฝืนทนอยู่อย่างนี้ ยอมให้คนคนหนึ่งที่จะไม่มีอะไรเลย แค่ เอฟ ซี ปกติ เราสงสารเลยรับเข้ามาช่วยงาน น่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีมั้งคะ เห็นซ้ำเศร้าไม่มีเงินไม่มีงานเลยช่วยเหลือ เพราะสงสารให้มาทำหน้าที่ขายเสื้อโลโซ ต่อมาเห็นว่ามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ดี ก็เลยให้มาช่วยทำงานที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ ทำไปทำมา มันก็ถ่ายทุกอย่างลงช่อง ยูทูบ ที่มียอดวิวเป็นหลายล้านวิวนั้น แต่ผูกกับบัญชีเข้ากับบัญชีมัน คือพี่เสกและการและใครๆก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะรหัสและทุกอย่างก็เป็นของมัน แล้วยังไม่มีจิตสำนึกในบุญคุณข้าวแกงแดงร้อน งานเงินที่ได้จากเรามานาน มีสิ่งดีๆที่เกิดกับตัวมัน แต่แทนที่จะละอายและสำนึกผิด แล้วคืนทุกอย่างให้พี่เสก แต่นี่ไม่เลย ไร้ยางอายสุดๆแล้ว หน้าด้านทำกันอยู่อย่างนี้ พี่เสกไปไหนก็ตามติดไปถ่ายลงหมด บอกตรงๆนะคะ เราไม่คิดอยากจะได้อะไรเลย แต่จิตสำนึก มันต้องทำไง เด็กเตรียมอนุบาลยังรู้เลย ต่อโพสต์หน้าดีแคร์ทุกอย่างเลยการเนี่ย ไม่เคยที่จะได้ดี ทำอะไรก็เลวในสายตาทุกคน แต่คุณทราบกันไหมว่า สิ่งที่เราไม่เคยออกสื่อมันเยอะแยะขนาดไหน ในการทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว เสกการเสือกวางลอนดอน ด้วยจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์มากที่สุด ของชีวิตที่ไม่มีใครหรอกจะได้รับหรือให้ได้ ต่อโพสต์หน้าฝากสื่อมวลชนทำข่าวให้หน่อยนะ เพราะเราต้องการความยุติธรรม ตอนนี้มันหนักขึ้นเรื่อยๆ จนต้องขอให้สื่อช่วยค่ะ ต่อโพสต์หน้า ก่อนกานต์วิภากรโพสต์ต่ออีกว่ามีน้อง เอฟ ซี ส่งมาเลยช้ำใจมาก เด็กที่เมตตาให้มันได้มีได้กิน แต่จิตใจอำมหิตมากชื่อนิว บอกก่อนตรงนี้นะ ว่าไม่มีการหมิ่นประมาทแน่นอน แต่ต้องการเรียกร้องความยุติธรรม เพราะเราเงียบมาตลอด ยี่สิบ ปี กล้ำกลืนฝืนทนจากเด็กเดินตามให้เงินวันละสองร้อยขายเสื้อตามงานคอนเสิร์ต โดยน้องชายกานต์เป็นคนให้งานกับมันกับตัวเองแท้ๆ ต่อมาก้าวหน้าขยับไปตำแหน่งช่างภาพเสกโลโซ เราก็ซื้อกล้องอย่างดีให้ เก็บภาพในงานคอนเสิร์ตทุกงานและถ่ายวิดีโอด้วย เพื่อไว้ใช้นั่นเอง คือช่องทางพิเศษสุดที่ทำให้เขาเกิดความละโมบ ช่องทางที่เห็นชัดเจนมากเก็บเม็ดเงินมหาศาล โดยใช้กล้องอย่างดีของเราเอง ตามติดพิเศษทุกย่างก้าว ความเป็นอยู่ปัจจุบัน before and after จากหน้ามือเป็นหลังมือ ตอนนี้ตั้งรกรากอยู่เชียงใหม่แม่ริมมีบ้านหลังใหญ่โต ในหมู่บ้านจัดสรรอย่างดีมีรถเก๋งคันใหญ่ ซึ่งไม่น่าจะผ่อนหรอกทั้งรถทั้งบ้าน เพราะอาชีพไม่ชัดเจน ไม่น่าจะขอสินเชื่อได้ และมีลูกสองคนมีเมียมีครอบครัวที่อบอุ่นมากน่าอิจฉามากเลย แต่ไม่มีงานทำแล้วเงินมาจากไหน คิดคิดนั่งเฝ้าคอมพิวเตอร์ทั้งวันทั้งคืน หากินกับเสกโลโซ โดยไม่เคยมีน้ำใจเสนอเงินแบ่งสัดส่วนให้พิเศษที่เหมาะสมที่สุด ที่เหมาะที่ควร เราไม่เคยที่จะเอามาเป็นของเราทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะเรามีใจจิตใจที่ดีเกินไป จนลามปามกับผู้มีพระคุณมาถึงตรงนี้แล้ว เข้าใจใช่ไหมคะ ว่าเงินที่เขาเอาของเราไป มันมหาศาลขนาดไหน อกตัญญูยังน้อยไป มันบอกเสกเป็นศิลปินที่รักในดวงใจ แม้ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่งหน้าคอม เห็นแต่เสก คงรักนะ แต่ไม่น่าจะรักเสกแล้วจะรักอะไร รักผลประโยชน์ที่สูบไปจากเสกทุกทางจริงๆ ด้านอย่างน้อยไปหมดคำพูดจริงๆ กับสัตว์นรกในร่างคน มันเกินไปจริงๆนะนิว พี่ไม่อยากทำนิวนะ แต่คุยกับนิวในสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่ขอแต่นิวยังไม่ให้พี่เลย โคตรอำมหิต นิวลองไปทบทวนเรื่องราวตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน คิดเยอะๆทำร้ายครอบครัวพี่เกินไปไหม คิดดีๆ เพราะการกระทำนี้มันไม่ใช่การกระทำของคนที่รักกัน แต่เป็นการกระทำที่มีสินค้าชิ้นสำคัญที่ทำให้แกสบายไปทั้งชาติ เดี๋ยวก็เป็นเปรต เรื่องจริง เห็นผู้มีพระคุณเป็นตัวเงินตัวทองกอบโกยผลประโยชน์จากเสกทุกวินาที ทำได้ยังไงละอายใจบ้างเถอะ ฉันอับอายแทนพ่อแม่พี่น้องและลูกเมียแก นี่คือการโกงซึ่งหน้าเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วมั้ง จิตใจทำด้วยอะไรความละอายใจมีบ้างไหม ไม่เลย ขอถามหน่อยนะว่า แกเคยละอายใจภายในลึกๆบ้างไหม ถ้าไม่เนี่ยไม่ใช่คนนะ สัตว์นรกอสุรกายผีเปรตสัมภเวสีชัดๆ ไปคิดให้ดีๆแล้วติดต่อมาให้ไวสุด เพราะฉันยื่นฟ้องเรียบร้อยแล้ว ต่อโพสต์หน้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ